ทำไมต้องทำงานเป็นทีมกับ AI ในยุคที่ข้อมูลกลายเป็นหัวใจของทุกการตัดสินใจทางธุรกิจ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI Artificial Intelligence ไม่ได้เป็นเพียงเทคโนโลยีแห่งอนาคตอีกต่อไป แต่คือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ธุรกิจเข้าใจลูกค้าได้ลึกขึ้น คาดการณ์แนวโน้มได้แม่นยำขึ้น และวางแผนเชิงกลยุทธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม แต่คำถามสำคัญคือ ในโลกแห่งความเป็นจริง ธุรกิจควรแลกเปลี่ยนข้อมูลกับ AI อย่างไร ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โดยไม่สูญเสียความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัว และคุณค่าที่แท้จริงของข้อมูล มาทำความเข้าใจกันนะครับ วิธีสร้างสมดุลระหว่างข้อมูลคุณภาพ และการใช้ AI อย่างมีจริยธรรม คือกุญแจสำคัญที่จะพาองค์กรก้าวสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนในยุคดิจิทัล ในโลกแห่งความเป็นจริง แลกเปลี่ยนข้อมูลกับ AI อย่างไร ให้ธุรกิจได้ประโยชน์สูงสุด งานวิจัยจาก Boston Consulting Group BCG ในปี 2025 พบว่ามีเพียง 5% ของบริษัททั่วโลก ที่สามารถสร้างมูลค่าจากการลงทุนใน AI ได้จริง เช่น การเพิ่มรายได้ ลดต้นทุน และปรับปรุงกระบวนการทำงาน ในขณะที่ 60%ของบริษัทไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนจากการลงทุนใน AI นอกจากนี้งานวิจัยจาก McKinsey and Company ในปี 2025 พบว่าองค์กรที่ใช้ AI ในหลายฟังก์ชันธุรกิจ เช่น การตลาด การเงิน และการผลิต จะมีประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจสูงขึ้น โดยเฉพาะการใช้ AI แบบ Generative AI ที่ช่วยสร้างเนื้อหาใหม่ๆ เช่น ข้อความ รูปภาพ และเสียง สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้อย่างมาก ตัวอย่างบริษัทที่ประสบความสำเร็จจากการใช้ AI JP Morgan Chase ธนาคาร JP Morgan ใช้เครื่องมือ AI ในการให้บริการลูกค้าอย่างรวดเร็วและเป็นส่วนตัว โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตการณ์ตลาดหุ้นในปี 2025 ซึ่งช่วยเพิ่มยอดขายในธุรกิจการจัดการสินทรัพย์ และความมั่งคั่งขึ้น 20%และคาดว่าในอีก 5 ปีข้างหน้า ที่ปรึกษาจะสามารถขยายฐานลูกค้าได้ถึง 50% Tata Consultancy Services TCS ใช้ AI บน Google Cloud เพื่อสร้างตัวแทน AI ที่มีบุคลิกเฉพาะสำหรับลูกค้าองค์กร ซึ่งช่วยเร่งกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์ และปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของทีมพัฒนา Penske Truck Leasing Penske ใช้ AI ในการตรวจสอบและบำรุงรักษารถบรรทุก 143,000 คันทั่วสหรัฐอเมริกา โดยใช้ข้อมูลจากอุปกรณ์ Telematics และแพลตฟอร์ม AI ของตนเอง เพื่อคาดการณ์ปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง ช่วยลดค่าใช้จ่าย และเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน แนวทางการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับ AI ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สร้างฐานข้อมูลที่มีคุณภาพ การมีข้อมูลที่ตรงข้าม ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการฝึกฝนโมเดล AI ให้มีประสิทธิภาพ รักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของข้อมูล การปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เช่น GDPR และการเข้ารหัสข้อมูล สามารถช่วยปกป้องข้อมูลจากการเข้าถึงที่ไม่ได้รับอนุญาต เลือกใช้เครื่องมือ AI ที่เหมาะสม การเลือกใช้เครื่องมือ AI ที่ตรงกับความต้องการ และลักษณะของธุรกิจ จะช่วยให้การนำ AI มาใช้เกิดประโยชน์สูงสุด ฝึกอบรมและพัฒนาทักษะของพนักงาน การให้ความรู้และฝึกอบรมพนักงานเกี่ยวกับการใช้ AI จะช่วยให้พนักงานสามารถใช้เครื่องมือ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การนำ AI มาใช้ในการวิเคราะห์และแลกเปลี่ยนข้อมูล ถือเป็นกุญแจสำคัญของธุรกิจยุคดิจิทัล เพราะช่วยให้ตัดสินใจแม่นยำ ลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน